ต้องดูในบอลแต่อะไรอ่ะ
เกษตรเขาก็สั่งอีก200
ทานนั่นแหละแต่เราจะไปดู เดี๋ยวไก่ยัง
คุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดน่านและวันนี้ผมจะมาพามาชิมครับ ร้านข้าวเหนียวปิ้งของคุณแม่ดวงนะครับ นี่ข้าวเหนียวปิ้งแม่ดวงนะครับ เป็นข้าวเหนียวปิ้งที่ จัดว่าเด็ดแล้วก็ใครที่ผ่านไปผ่านมาที่จังหวัดน่านจะต้องแวะมาชิมนะครับข้าวเหนียวปิ้งนี้ขายแค่ 3 อัน 20 บาทนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการปิ้งเตาถ่านแบบดั้งเดิมนะครับ มีไส้เผือกไส้มันไส้กล้วย และไส้หน่อไม้หมูสับนะครับ ถือว่าเป็นของทานเล่นแล้วก็เป็นของฝากที่ใครที่ผ่านไปผ่านมาจังหวัดน่านจะต้องแวะชิม วันนี้เรามีโอกาสดีนะครับ เราอยู่กับเจ้าของร้านเลยครับ นั่นก็คือคุณแม่ดวงนะครับ แม่ครับทำมากี่ปีแล้วครับ
นี่แนะนำ2520อะค่ะ
ตั้งแต่ปี 2520 เกิดหรือยังครับคุณผู้ชมนะฮะ แล้วสูตรเด็ดของเราคืออะไรฮะ
สูตรเด็ด
ต้องใช้เตาถ่านใช่ไหมฮะ
เตาถ่านใช้กะทิสด
อ๋อ
กะทิต้องใช้กะทิสด
ครับ
ข้าวก็ต้องใช้ข้าวเคี่ยวงูข้าวอย่างดี
ข้าวเคี่ยวงูอย่างดีด้วย แล้ววันหนึ่งแม่ทำประมาณกี่ร้อยชิ้นครับ
10 กิโลประมาณวันละ800ชิ้นค่ะ
ถ้าอยากทานต้องมาก่อนกี่โมงเลย
เดี๋ยวหมด
8 โมงถึงบ่ายโมงครึ่ง 2
ก็หมดแล้ว
ก็หมดแล้วหมดแล้วหมดเลย
มาก่อนบ่ายโมงครึ่งนะครับ ไม่งั้นจะไม่ได้รับประทานนะครับ ถ้าแวะผ่านไปผ่านมาอยู่ที่หน้าวัดอะไรนะแม่
หน้าวัดสวนตา
ส่วนตาล
หน้าวัดสวนตาลนะครับ ชื่อว่าร้านข้าวเหนียวปิ้งแม่ดวงเยื้องๆกับ
บริษัทเขา
บริษัทโค้กนะครับ ถามใครก็ได้แถวหน้าวัดสวนตาล เดี๋ยวเราจะไปชิมกันครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
เขาเป็นข้าวเหนียว
มันเป็นไงปี้มันเป็นไงครับ
เขาเป็นข้าวเหนียวหน่อกับหมูสับแต่เป็นข้าวเหนียวกะทิ
ไหนขอดู
อร่อยมาก
อร่อยนะไม่ค่อยมีด้วย
อร่อยมากนะฮะใครที่มาน่านนะฮะจากทั่วโลกคุณต้องกลับมาที่ร้านข้าวเหนียวปิ้งแม่ดวงนะฮะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอยู่นิ่งๆก่อนนะครับ
ค่ะ
หากินไม่ได้แล้วในโลกใบนี้
แกะแล้วก็เผยแบบ กินข้างในอ่ะ นี่โอ้โหน่ากินมาก เปิดกล่องนะครับดูซิ ไหนจะเป็น ข้าวเหนียวปิ้งของแม่ซึ่งทานด้านใน โอ้โห ขอบคุณ คุณผู้ชมครับนี่เราจะลองชิมข้าวเคี่ยวงูซึ่งเป็นข้าวเหนียวที่ใช้ใน เป็นวัตถุดิบหลักของร้านข้าวเหนียวปิ้ง แม่ดวงกันนะครับ
เขาไปถ่ายรูปหน้าบ้าน ฉันไม่ไลน์ที่การอธิการเลยนะ
จริงเหรอคือว่า
ก็ ไม่ส่งของเขา
มันนุ่มหนึบ
พี่ดวง
แล้วก็ รสชาติของกะทิเนี่ย มันเข้าไปในเนื้อเลย
ดี
อร่อยมากแล้วก็ไม่ได้หวานเกินไปด้วยนะครับ
มันคือสัญลักษณ์แห่งของอร่อย
แวะผ่านไปผ่านมาอย่าลืมมาชิมนะ
นี่นะครับอย่างนี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับคุณแม่ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับแม่
ตูนก็ตูนของบอลเนาะ ตูนเป็นไงบอล
อันนี้ไม่รู้เนาะ
อันนี้คืออร่อย
เจ้าเหลือนี่สันซีชิ้นเจ้า แล้วก็มีกะหรี่ปั๊บเลยด้วยเจ้าไปละค่ะ
วิธีวุฒิหารก็เกิดแม่เกิดเทวบุตรเทวดา เจ้ากรรมนายเวรเจ้า
ครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่วัดพระธาตุแช่แห้งนะครับ ขออนุญาตใจกำเมืองในการที่จะนำทุกท่านเข้าสู่วัดที่เป็นอันมิ่งมงคลของชาวจังหวัดน่านนะครับอันนี้ก็คือวัดแช่แห้งนะครับเป็นวัดพระอารามหลวงที่อยู่ในจังหวัดน่านนะครับ เรียกได้ว่าเป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมแบบล้านนาเนาะ นะฮะ
เดินไปด้วยคุยไปด้วย
สำหรับใครที่ เกิด
ปีเถาะ
ปีเถาะนะครับหรือว่าปีกระต่าย
คนที่เกิดปีเถาะ เจ้าล้านนาเขาอย่าเชื่อว่าอานเป็นพระธาตุประจำปีเกิดเป็นของเจ้าปีเถาะหรือว่าถ้าเป็นดอยตุงก็จะเป็นปีหมูปีกุลเนาะเป็นดอยตุงนะฮะอันนี้ก็เป็นปีเถาะเรามาดูพระธาตุกันนะฮะว่าถ้าเกิดเราได้มาสักการะอย่างเป็นมิ่งมงคลแล้วเนี่ยก็จะทำให้ เรียกได้ว่าเป็นมงคลแก่ชีวิตนะครับคนที่เกิดปีเถาะและมีปีพระธาตุประจำปีเกิดปีนี้ต้องมาให้ได้สักเตื้อหนึ่ง ในชีวิตนะครับ
ส่วนใหญ่เขามาขออะไรขอด้านไหนกันมามูด้านไหนกัน
ก็น่าจะทุกด้าน <laughs> นะ
ความสำเร็จหน้าที่การงานนะครับ ความสมปรารถนาต่างๆนะครับ ก็สามารถมาที่นี่ได้สำหรับโดยเฉพาะเลยคนที่เกิดในปีเถาะหรือปีกระต่ายนะครับ ก็พระธาตุที่นี่ก็จะเหมาะสำหรับคนที่เกิดปีเถาะหรือปีกระต่ายอย่างยิ่งนะครับ
และ อาจารย์เบิร์ตเกิดปีอะไร
ผมเกิดปีขาลครับ
อาจารย์โอ
ปีพิกเลต ปีกุลนั่นเอง
ปีกุลปีเดียวกับเปิ้ล
ปีหมู
โอเคไปเดินไปชมกัน
เทศกาลที่เป็นมาชูจอดรอดถึงตึงในทีคากาลปฏิอุบาเจ้าสมณะสถาและมุลสถาอุบาสกะ อุบาสิกาตั้งหนไปในและไปนอกมีพระเดชพระคุณพระชยานันทมุนีและแม่แก้ววันดีคำวันและยังบัดเท่าแต่นั้นจะพุทธิทรัพย์ไปหาสถานางอภรคำวันจะตั้งไปหาผู้บอกผู้นึกชื่อว่าพ่อดีคำวันก็ขอมือได้รับเด็กชายนั่นปัญญาได้กระทำบุญเดือตันจะตามไปหาปอกห่วง ปัญญาและปอกอุ้ยแก้วแม่อุ้ยบัวคำเขื่อนปิงนายเกียรติเขื่อน
ครับและนี่ก็คือประวัติของพระธาตุแจ้แห้งนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าจากที่เราอ่านประวัติมาเบื้องต้นเราจะรู้ว่าพระธาตุแจ้แห้งนั้นไม่ได้ปรากฏนะว่าสร้างมาเมื่อปีใดนะครับ แต่ว่าในตำนานนะครับได้มีการกล่าวขานว่าครั้งเมื่อสมัยพุทธกาลภูเพียงเนี่ยแช่แห้งแห่งนี้เนี่ยได้มีการประดิษฐ์นะครับ พระ เกศาธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ แล้วก็เมื่อพระพุทธเจ้าได้ดับขันธปรินิพพานแล้วเนี่ยเขาก็ได้เอามาประดิษฐานอยู่ที่นี่ พระอรหันต์ทั้งหลายก็ยังได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะเจ้าเอาเข้ามาเป็นข้อพระหัตถ์ด้านซ้าย เอามาไว้อยู่ที่นี่ตลอดจนในเรื่องของ พระสรีรังคารของพระธาตุก็เอามาประดิษฐานไว้ที่นี่เพื่อให้หมู่มนุษย์แล้วก็หมู่เทวดาเอาที่สืบหาหลักฐานมาเปิ้ลบอกว่าพระธาตุแห่งนี้นะครับสันนิษฐานว่าได้สร้างขึ้นเนาะเมื่อปีพุทธศักราชเนี่ย1896นะฮะ
สรุปให้คุณผู้ชมไปอ่านใน Google เองต่อเนาะ
อันนี้ก็คือเบื้องต้นนะครับ ถ้าอ่านนี่เขาจำได้ไวละ แล้วก็คนอ่าน
ข้างในน่าสนใจกว่าตามมาเลย
แล้วก็ซูมหน้าแต่ว่าเนาะ
อืม
แม่บอก
คุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ที่วัดภูมินทร์ครับอยู่ในใจกลางของอำเภอเมืองจังหวัดน่านเลยครับวัดภูมินทร์นี้เป็น วิหารศักดิ์สิทธิ์นะครับที่นักท่องเที่ยวมักจะผ่านไปผ่านมามาถ่ายภาพกับวิหารจิตรกรรมโบราณนะครับที่ กำแพงพระวิหารของวัดภูมินทร์นะครับซึ่งภาพนั้นนะครับเป็นภาพที่ใครๆก็อาจจะเคยได้ยินและก็คุ้นเคยกันมาบ้างนั่นก็คือปู่ม่านย่าม่านตำนานกระซิบรักที่เมืองน่านนั่นเองนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่สำคัญของจังหวัดน่านครับ ภาพจิตรกรรมส่วนใหญ่นะครับจะเป็น พุทธประวัตินะครับ ที่เกี่ยวข้องแล้วก็เหตุการณ์สำคัญนะครับรวมถึงวิถีชีวิตของคนเมืองน่านที่เชื่อมโยงกับแนวคิดทางด้านพุทธศาสนานะครับ มีเรื่องบาปบุญคุณโทษเรื่องวิถีชีวิตการละเล่นการ ความเชื่อและก็ประเพณีต่างๆของท้องถิ่น นำมารวบรวมไว้นะครับใน ภาพจิตรกรรมฝาผนังที่วิหารศักดิ์สิทธิ์ของวัดภูมินทร์แห่งนี้ครับ อุ๊ยเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวสองท่านนี้ดีกว่าครับ
จริงเหรอ
ทำไมถึง มาเที่ยว วัดภูมินทร์ครับ
สิ่งที่เราตัดสินใจมาเที่ยวนะครับวัดนี้ถือว่าเป็นวัดที่มีจิตรกรรมฝาผนังโบราณนะครับแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของชาวน่านนะฮะที่ทุกท่านจะเห็นเป็นกระซิบรักบรรลือโลกหมายความว่าที่นี่ก็เป็นเอกลักษณ์ถูกไหมครับนอกจากนี้ในวิหารแห่งนี้ครับทุกท่านจะเห็นได้ว่ามีพระพุทธรูปเนี่ยอยู่สี่ด้านเลยนะฮะไม่ว่าเราจะขึ้นประตูทิศไหนเนี่ยก็จะพบเจอกับพระพุทธรูปเราก็สามารถที่จะ
อืม
มาสักการะท่านได้นะฮะ
เก๋ไหมครับเก๋ไหมครับ
สุดยอดเลยครับ นอกจาก จิตรกรรมฝาผนังแล้วนะครับ เราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของสถาปัตยกรรมนะครับ
โครงสร้างด้วยใช่ไหม
โครงสร้างต่างๆนะครับ เพราะว่าถ้าเทียบกับในอดีตกับปัจจุบันนะครับ เราจะเห็นในเรื่องของ โครงสร้างต่างๆนะครับ ที่นิยมใช้เป็นเสาขนาดใหญ่นะครับ รวมถึงไม้ต่างๆนะครับ ที่ต้องบอกว่ามีอายุยืนยาวนาน จากอดีตจนถึงปัจจุบันรวมถึงความวิจิตรนะครับ ศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ ที่สอดแทรกนะครับ ในส่วนของสถาปัตยกรรม
Keyword สำหรับคุณสองคนนะครับ
ครับ
ทำไมถึงจะต้องมาเที่ยวน่านครับ เริ่มครับ
ทำไมถึงต้องมาเที่ยวที่น่านนะครับ ที่นี่เป็นเมืองแห่งวัฒนธรรม และเป็นเมืองที่ มีวัดนะครับที่มีสถาปัตยกรรมแบบล้านนาเป็นเอกลักษณ์ และเป็นเมืองที่เราสามารถไปได้แบบเรียกได้ว่า ขับเคลื่อนได้ง่ายที่เราจะไปแต่ละวัดแต่ละวัดนะครับบวกกับเรื่องของมิตรไมตรีของชาวน่านนะฮะน่ารักมากๆนะครับไปที่ไหนอู้กำเมืองกันนะส่งรอยยิ้มกันที่สำคัญคนเมืองน่านมีน้ำใจขนาดเลยนะฮะอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่เราตัดสินใจ
แล้วคุณล่ะครับจันเบิร์ต
เมืองน่านนะครับก็จะมีกลิ่นอายในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมนะครับที่โดดเด่นมากนะครับ วิถีชีวิตของคนในเมืองน่านเนี่ยนะครับก็จะเป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่ายนะครับ รวมถึงสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยก็คือภาพจิตรกรรมบนฝาผนังนะครับกระซิบรักนั่นเองนะครับ
ต้องมาที่น่าน only
ต้องมาที่น่านเท่านั้น
เท่านั้น
นะครับ
โอเค เราไปชมกันต่อเลย
เราจะเห็นได้ว่ามีนักท่องเที่ยวนะฮะที่มาจังหวัดน่านสิ่งเดียวที่ต้องมาเป็นเอกลักษณ์เลยนะ เป็นภาพจิตรกรรมเขียนสีนะครับปู่ม่านย่าม่านหรือว่าภาพกระซิบรักบรรลือโลกนั่นเองนะฮะ